ครับผมสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับนนท์ alonza ครับวันนี้เราอยู่ในช่อง YouTube alonza Thailand ครับเพื่อนๆเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ครับนี่เลยครับอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆเลยนะครับวันนี้ผมจะมา สอนนะครับแล้วก็ แนะนำวิธีการติดตั้งนะครับสินค้าตัวใหม่ของ alonza อีกหนึ่งตัวนะครับนี่เลยนะครับ กำลังฮิตเลยครับตอนนี้ครับนี่ของมันต้องมีนี่ครับ product ใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะครับตัวนี้เขาเรียกอะไรนะครับตัวนี้ก็คือ เป็นชุดปลั๊กแปลงนะครับปลั๊กแปลงกล่องนะครับจาก เขาเรียกว่ารุ่นตัวใหม่ๆนะครับไม่ว่าคุณจะใช้เวฟ110 iLED นะครับ Dream Super Cup LED หรือเนี่ยครับหรือคันนี้กำลังถ่ายอยู่เนี่ยเป็นเวฟ125 iLED นะครับซึ่งเขาเรียกว่ารุ่นกล่องตลับเกมนะครับ แล้วเราจะมีปลั๊กตัวนี้ครับให้เพื่อนๆเอาไปแปลงใส่กล่องนี่เลยอย่างตัวอย่างเห็นด้านหน้าเลยครับนี่ บางคนอยากใช้กล่องแต่งนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นกล่อง จูนคอมได้นะครับ API นะครับหรือกล่องปรับ standalone ปรับ8โหมดได้หรือนี่ครับยอดฮิตกล่องหมกนะครับ นี่ เขาเรียกว่าตัวนี้คือสินค้าของเราคือเขาเรียกว่าปลั๊กแปลงกล่องตลับเกมนะครับ จากกล่องตลับเกมแปลงใส่ปลั๊กเข็มที่เขาภาษาช่างเรียกกันนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเนี่ยผมจะมาดูวิธีสาธิตวิธีการติดตั้งให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งของเราบอกแล้วว่าเป็นแบบตรงรุ่นติดตั้งง่ายมากนะครับผมจะ test ให้ดูเลยว่าตั้งแต่กล่องหมกเลยนะครับแล้วก็กล่อง ปรับ8โหมดนะครับหรือกล่อง standalone ทั่วไปนะครับนะให้เป็นกล่องพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับมาดูกัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันครับซึ่งคันนี้ก็เป็นเวฟ125 LED นะครับก็สินค้าของเราจะเป็นแบบนี้นะครับไปพร้อมแพ็กเกจอย่างนี้สวยๆนะครับนี่ เป็นปลั๊กแปลงเรียบร้อยนะครับเป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นนะของแท้นะครับจะต้องมีเลเซอร์นะครับแล้วก็มีเดือนกับปีผลิตไว้นะครับนี่คือของ alonza นะครับสินค้าของเรารับประกันให้เลยนะฮะ2 ปีเต็มๆนะครับ มาดูครับเปิดบอกมาซึ่ง กล่องรุ่นนี้จริงๆของเดิมจะอยู่หลัง U-Box นะครับซึ่งตอนนี้ผมทำการเจาะ U-Box เพื่อในการ สาธิตการติดตั้งให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้าน สามารถดูได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เลยหน้าตาของกล่องของเดิมนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ทำการถอด กล่องเดิมออกนะครับ ดึงกิ๊บดึงปิ้นตรงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ดึงกล่องออกได้เลยครับง่ายๆแล้วก็เอาตัวปลั๊กของเรานะครับที่แบบตรงรุ่นเสียบเข้าไปนะครับ ของเขาจะบังคับนะครับก็คือมันจะใส่ได้ท่าเดียวนะครับนี่บังคับใส่เลยนะครับจะไม่สามารถใส่ได้ท่าอื่นนะครับ ง่ายๆครับเห็นไหมนี่ เรากดเข้าไปครับให้ปิ้นมันเข้าล็อกนะครับแล้วก็กด ตัวนี้ครับ ซ็อกเก็ตกดเข้ารูปเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็เอากล่องไฟที่เราเลือกใช้มาใส่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ test ให้หมดเลยนะครับว่าจะเป็นกล่องหมกนะครับกล่องหมก กล่องปรับ8โหมดนะครับ หรือกล่องที่จูนคอมได้นะครับ standalone อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูทุกอันเลยนะครับอันดับแรกเรามาดูกล่องหมกก่อนกันครับนี่มา ดูนะครับง่ายๆนะครับ นี่เท่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับ ช่างใหญ่ติดเครื่องหน่อยเลยนะครับดูครับ นี่นะครับปกตินะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ช่างดูนี่ดูหน้าจอก่อนนะครับ นะครับเปิดกุญแจนะครับดูนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ engine ขึ้นแล้วก็ดับหายไปนะครับแล้วก็ปั๊มที่ทำงานลองสตาร์ทดูครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องหมกนะครับใช้ได้แล้วครับ ติดเครื่องได้เรียบร้อยแล้วครับนะครับมาดูต่อนะครับ ต่อไปเป็นกล่อง ปรับ8โหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับนี่ผมใส่รอไว้แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับถอดกล่องเดิมไม่ออกนะครับ วางไว้ ใส่ปุ๊บ ตัวนี้ก็ขายดีนะครับเป็นกล่อง Alonza เหมือนกันยอดฮิตเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับดูครับ ติดตั้งง่ายครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟครับเห็นไหม แค่คุณเสียบปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะครับ นะครับโอเค เสร็จแล้วครับอันนี้เป็นกล่องปรับ8โหมดนะครับก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับปรับโหมดได้ ทุกฟังก์ชันให้เหมือนเดิมนะครับดูครับปรับดูนะ ตัวนี้มันมีระบบการขโมยด้วยนะครับปรับได้เพิ่มน้ำมันเพิ่มไฟได้8โหมดนะครับนี่3 4 5 6สังเกตเครื่องมันจะเบาลงนะเพราะน้ำมันมันหนาขึ้นนะครับนี่7 8แล้วก็ถ้าเป็นเลข0เครื่องจะดับนะครับ นี่อันนี้ก็ขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ โอเคดับเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกล่อง stand ดู นะครับ คือ ลูกค้าสามารถนะครับเลือกใช้ได้เลยว่าคุณจะใช้กล่องอะไรก็ได้นะครับแค่มีปลั๊กของเราตัวนี้ตัวเดียว เลือกได้ทุกแบรนด์เลยนะครับ หรือจะใส่กล่อง S4 กล่องแท้ก็ได้ครับแล้วเอาไป remap ก็ได้นะครับ ใช้ได้นะครับเอามาดูครับนี่ต่อครับ ง่ายมากนะครับตรงรุ่น นะฮะ สตาร์ทเครื่องครับ ติดได้ทุกใบนะครับติดได้หมดทุกใบ ติดได้ทุกใบนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิด เพื่อนๆใดได้เห็นในคลิปนี้และสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อของเราได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศเลยนะครับนี่นะครับเป็นปลั๊ก แปลงกล่องจากกล่องตลับเกมนะครับมาใส่กล่องเข็มนะครับกล่องเขาเรียกว่ากล่อง SC นะครับคุณเลือกใช้ได้หมดเลยได้ใช้กล่องเดิมกล่องหมกกล่องปลดรอบอะไรหมดเลยนะครับแค่มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับนี่ นะครับ อย่าลืมนะครับสินค้าเรามีรับประกัน2ปีนะครับก็เพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเราจะได้มีคลิปใหม่ๆนะครับมานำเสนอนะครับแล้วก็ใครอยากให้เราทำอะไร ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะครับบอกเรามานะครับเดี๋ยวเราทำ รีวิวแล้วก็ อาจจะมี EP หน้าๆครับมีการสอนติดตั้ง อะไรหลายๆอย่างนะครับวันนี้ก็จะขอเวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ